พร้อมเปิดตัวแล้วค่ะพี่น้องสำหรับวงสองของแพรวพราวกับซันนะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นตั้งชื่อวงแล้วเรียบร้อยค่ะ น่าจะเป็นชื่อซันกับแพรวพราวเนี่ยรวมกันที่ขึ้นวงสองเนาะพี่น้องเนาะวงแรกก็ยังใช้ชื่อแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิม แต่นี่เป็นวงสองอาจจะเป็นวงมินิที่ซันกับแพรวพราวเนี่ยทำขึ้นมาสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่งบไม่ถึงเนาะพี่น้องก็คืองบน้อย แต่อยากได้ซันกับแพรวพราวเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบวชหรืองานอีหยังก็ตามแต่ที่เป็นงานเล็กๆเนาะพี่น้องอยากจัดเล็กๆแบบกระชับมิตรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้สร้างวงสองขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย และเปิดออดิชั่นนักร้อง นักดนตรีที่อยากเข้าไปร่วมสร้างผลงานกับซันกับแพรวพราวแล้วนะคะพี่น้อง สาวโบแบ้แอบเห็นชื่อวงนะคะ ที่ซันกับแพรวพราวเนี่ยเพิ่นได้แง้มออกมาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเบิงนะคะ ซึ่งวงที่สองนั้นซันกับแพรวพราวใช้ชื่อวงว่า The เอส พี Band ค่ะพี่น้อง อืม The เอส พี Band นะคะพี่น้องนี่นะคะพี่น้องอ่า The เอส พี Band มื้อนี้แล้วนะคะพี่น้องเพิ่น เปิดโตนักดนตรี พร้อมเปิดตัวนักร้องสาวเสียงดี ประจำ The เอส พี Band จะเป็นใครกันแน่ ไม่ใช่แอน ไม่ใช่พีอีอีอีแต่รับรองว่าเสียงดีสะกดทุกเวทีแน่นอนค่ะพี่น้อง บ่แม่นแอนบ่แม่นพีแต่ยอมรับว่าเสียงดีสะกดทุกเวทีอย่างแน่นอนสำหรับนักร้องใหม่เสียงดีเสียงใสเสียงหวานที่จะเข้ามาร่วมทัพ S เอ่อ The The เอส ที Band The เอส พี Band บอกพี่น้องก็เป็นชื่อวงใหม่ของแพรวพราวนะคะ ซึ่งเป็นวงสองเนาะพี่น้องเนาะอืมเป็นวงสองที่แพรวพราวกับซันเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาร่วมกัน ที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าว่าจะอ่ามีซันคนเดียวหรือเปล่าที่จะเป็นบอสในวงสองนะคะ นั่นก็คือไม่ใช่เนาะพี่น้องเนาะก็คือทั้งซันและแพรวพราวเนี่ยร่วมกันเป็นบอสในวงสองนี้ ร่วมกันเป็นบอสก็คือร่วมกันนั่งตำแหน่งผู้บริหารนั่งเก้าอี้ผู้บริหาร เพราะเนื่องจากว่าซันมองว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องการทำหมอลำมายาวนานหลาย หลายสิบปีก็ว่าได้เนาะประมาณยี่สิบกว่าปีก็ว่าได้ตั้งตั้งแต่เฮาเนี่ยเห็นแพรวพราวเนี่ยขึ้นเป็นหมอลำตั้งแต่เป็นสาวซ้ำหน่อยนะพี่น้องเฮาก็เห็นมาตลอดหมอลำที่ชื่อแพรวพราวแสงทอง จนมาซุมื้อนี้เฮาก็ยังฮู้จักแพรวพราวในรูปแบบที่เป็นหมอลำซิ่งคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมามื้อนี้นะคะ เพิ่นได้เปิดวงสองได้ขยายการทำงาน ได้เปิดโปรเจกต์ใหม่นั่นแหละพี่น้องขยายการทำงานที่ advance มากขึ้น ให้กับทันยุคทันสมัยทันโลกพี่น้อง ทุกมื้อนี้ก็อย่างที่เฮาทราบดี เศรษฐกิจทุกมื้อนี้มันบ่ได้ดีคือแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหาอีหยังก็ มันมันยากกว่าเก่านั่นล่ะพี่น้องเศรษฐกิจทุกมื้อนี้เนาะมันมีข่าวหลายกระแสแฮ่งมีข่าวอัน นี่อีกพี่น้อง อันกัมพูชากับไทยอีกก็ก็อันยากกันอีกจังซี่นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยต้องปรับตัวให้กับเข้ากับยุคกับสมัยในโลกโซเชียลทุกมื้อนี้แล้วก็คนทุกมื้อนี้เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเพิ่นก็สิเล่นโซเชียลเป็นหลัก อืม อันแม่ข่อยเนี่ย มื้อนึงเนี่ยเบิ่งแต่โซเชียลละเออลูกข่อยผู้นึงสินะ ก็คือบ้านหลังนึงเนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องมีโทรศัพท์มือถือต้องมีโซเชียลนะคะ อีหยังก็เฮ็ดอ่าคลิปเฮ็ดหยังก็อิงกับโซเชียล มามื้อนี้นะคะแพรวพราวเพิ่นก็เลยอ่ามองว่าถ้าเฮามีวงสองเนี่ยเป็นวงมินิเนาะพี่น้องเนาะถ้าซันกับแพรวพราวสร้างวงมินิขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไว้รับงานคู่หรืองานเดี่ยว บางมื้ออ่าอยากจ้างเดี่ยวแพรวพราวอ่ามีมีแบบมีงบเท่านี้ อยากจ้างเดี่ยวแพรวพราวก็ไปกับวงมินิอ่ะมื้อนี้มีงบอยากจ้างซันเดี่ยวอ่ะอยากจ้างเดี่ยวซันก็ไปกับงบมื้อนี้อ่ะเมื่อใดอยากได้วงมินิอยากได้ซันกับแพรวพราวสองคนก็ไปกับวงมินิซัมนี่เนาะพี่น้องเนาะส่วนวงใหญ่เนี่ยหมอลำมูเนี่ยหมอลำมูหมอลำวงใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่คือเก่าและยังใส่ชื่อเดิมก็คือวงแพรวพราวแสงทองเนาะส่วนวงสองเนี่ยชื่อ The เอส พี Band เนาะเป็นวงที่ซันกับแพรวพราวเนี่ยสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนาะเป็นวงใหม่นะแล้วก็คัดนักดนตรีเสียงดีๆขึ้นมานะคะ บอกเลยว่างานไหนไม่มี เอส พี ขึ้นคู่กัน กลุ่มปิดคนน้อยลง ไม่แน่ว่าวงหนึ่งหรือวงสองที่สำคัญอ่านี่ก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะเพิ่นบอกว่าที่สำคัญสองวงดนตรีต้องเล่นแน่น และนักร้องต้องทั้งสวยเก่งอยู่ในกระแสออกมาต้องเด่นอ่า entertain เก่งไม่ใช่สวยแล้วร้องง้องแง้ง หรือแต่งตัวเซ็กซี่เกินไป จะมีใคร ถ้าไม่ใช่แพรวพราวใช้ชื่อว่า เอส พี ก็ต้องเป็นตัวนำอยู่แล้วนะ น้องแพรวจริงๆร้องได้ทุกแนว โดยเฉพาะเพลงสตริง แค่มาปรับแนวเพลงใหม่ ผู้หญิงคนนี้ perfect ครบเครื่อง อืม เอฟ ซี ก็บอกนะ จริงๆ เนี่ย ตัวชูวงสองก็เป็นใครไปไม่ได้จากชื่อวง จากชื่อคำว่า เอส พี Band ตัวตัวเต็งวงที่สองก็คือตัวเด่นตัวชูวงก็ต้องเป็นแพรวพราวเหมือนเดิม ที่จะเป็นตัวชูตัวเด่นของวงเนาะแต่แพรวพราวเพิ่นก็เคยบอกแล้วว่าช่วงนี้ก็อายุเพิ่มมากขึ้นอ่ะก็อยากจะเป็นคนที่คอยไปอยู่เบื้องหลังมากขึ้น อยากผลักดันน้องๆ เด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ อยากให้น้องๆ เนี่ยมาโลดแล่นในเส้นทางศิลปิน ในเส้นทางหมอลำ ส่วนแพรวพราวเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ผลักดันน้องๆ อยู่ข้างหลัง ให้โอกาสน้องๆ เป็นคนที่คอย support เด็กๆ อยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ ถึงวงจะใช้ชื่อว่า The เอส พี Band เนาะพี่น้อง แต่อย่างไรแพรวพราวก็ ยังจะดันเด็กๆที่มีความสามารถเด็กๆรุ่นใหม่ให้น้องได้มีงานมีการทำให้น้องได้มีโอกาสได้โลดเล่นเป็นที่รู้จักในแวดวงการหมอลำแวดวงการศิลปินหมอลำสิ่งบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องก็คืออยากให้โอกาสทุกคนที่มีความสามารถได้เข้ามาเลือกเฟ้นค้นหาความสามารถที่เป็นตัวเอง ที่จะมาร่วมทัพเสริมทีมกับ เอส พี Band เนาะพี่น้องเนาะเออก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามีเรื่องเล่าดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของแพรวพราวอีกหนึ่งเรื่องก็คือได้มีโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันกับอ่า อนาคตคู่ชีวิตนั่นก็คือซันวงศธรนั่นแหละก็คือวงวงนี้เนาะเป็นโปรเจกต์ที่ซันกับแพรวเนี่ยร่วมกันก่อตั้งขึ้นมา ร่วมกันสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา เพื่อหวังพัฒนาต่อยอดหมอลำซิ่งของตัวเอง ให้มันไปได้ไกลเนาะสำหรับใครที่มองว่าอ่าทำไมถึงใช้ชื่อ S เอส พี Band ก็คงจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะเพราะว่าเมื่อวานน่ะซันก็บอกแล้วว่า ใครอยากได้วงชื่ออะไรก็ให้เสนอกันเข้ามาว่าวงที่สองที่จะตั้งชื่อขึ้นเนี่ยว่าจะชื่ออะไรดี หลายๆคนก็เสนอไปต่างๆ มากมายเนาะพี่น้องเนาะอืม เนี่ยที่ซันบอกว่าวงสองใหม่ที่จะขึ้นมาขอชื่อเสนอมาหน่อยครับ ว่าชื่อวงอะไรดีครับพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่มปิดครับเปิดตัวนักร้องสาวประจำก็คือเมื่อนี้แหละพี่น้องก็คือเพิ่นสิเปิดตัวนักร้องสาวประจำวงนะคะ ในกลุ่มปิด เพิ่นก็เลยอยากรู้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะให้น้ำหนักชื่อวงเนี่ยไปในทิศทางไหน อ่ะมื้อนี้เพิ่นก็ได้สรุปแล้วเนาะว่า ชื่อวงที่ตั้งขึ้นเป็นวงที่สองเนี่ย ก็คือ The เอส พี Band เป็นวงที่สองที่ซันกับแพรวพราวก่อตั้งขึ้นมานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง และก็เป็นความสำเร็จระหว่างซันกับแพรวพราวที่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องเช่นกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ